สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง สระแก้วแย่แล้ว ไฟไหม้บ่อขยะ ล่าสุดปริมาณมลพิษในอากาศเข้าขั้นวิกฤต จากสถานการณ์เมื่อวันที่ 7 มีนา 66 ครับ ได้มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ลุกลามกองขยะคัดแยก ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ณ เทศบาลเมืองสระแก้ว ตำบลหนองบอน อำเภอเมืองสระแก้วครับ จังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เข้าไปสกัดเหตุไฟไหม้ในช่วงเวลา เที่ยงคืนครึ่ง ณ จนถึงณตอนนี้ครับ ล่าสุดครับ ได้รับรายงานจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสภาพอากาศตัวเมืองสระแก้วเต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 สูงถึง 161 ค่าปกติครับต้องไม่เกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในขั้นที่อันตรายมากเลยครับ หลังเกิดไฟไหม้บ่อขยะในบริเวณอำเภอเมืองมาแล้ว 2 วัน ภาพจากแอป Sensor for All ครับ การตรวจสอบคุณภาพอากาศด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ ตรวจวัดฝุ่นจิ๋วไว้สถานที่ต่างๆทั่วประเทศสำหรับติดตามข้อมูลด้านคุณภาพอากาศและปริมาณฝุ่น PM 2.5 โดยจะแสดงผลข้อมูลคุณภาพของอากาศแบบเรียลไทม์ โดยจากการวัดปริมาณฝุ่นจะเห็นได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายมากๆเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะระวังตัวกันด้วยนะครับ